สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะฮะ เกี่ยวกับวิบเบิลการ์ดล่าสุด และก็การเชื่อมโยงที่คนอ่านวันพีชในปัจจุบันเนี่ยกำลังคุยกันเป็นประเด็นว่าพ่อของแฟรงกี้เขานั้นจะเป็นโจรสลัดคนนี้ในอดีตหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรื่องราวของแฟรงกี้มันมีเรื่องราวที่บอกนะว่าเขาถูกเรือโจรสลัดนั้นทิ้งเอาไว้ก็เลยทำให้เขานั้นไม่ชอบโจรสลัด มันก็เลยทำให้เราไม่รู้นะว่าพ่อของแฟรงกี้เขานั้นคือใครและก็เป็นใครกันแน่เพราะว่าเรื่องราวที่ได้เล่ามาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเป็นแค่ว่าแฟรงกี้นั้นถูกทิ้ง และในตอนนี้ก็ยังไม่มีแววนะว่าเรื่องราวของแฟรงกี้มันจะได้มีการเปิดเผยแล้วก็เฉลยมาในภาคไหนใช่ไหมฮะ จนบิบเบิลการ์ดล่าสุดนั้นได้มีการเปิดเผยออกมา มันก็เลยมีประเด็นขึ้นมานะว่าคนคนนั้นที่ได้ทิ้งแฟรงกี้ไปในอดีต เขานั้นจะเป็นโจรสลัดที่แฟรงกี้เคยเจอ แล้วก็เป็นโจรสลัดที่พวกเรารู้จักกันดีหรือเปล่า โดยที่คนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครเพราะว่าเขาเนี่ยคือควีนแห่งโรคระบาดหนึ่งในสมาชิกกลุ่มโจรสลัดไคโด ที่ก่อนหน้านี้กลุ่มหมวกฟางนั้นเพิ่งต่อสู้แล้วเอาชนะไป แต่ว่าเมื่อพูดถึงควีนเนี่ยมันก็จะมีข้อสงสัยขึ้นมาทันทีนะว่าแฟรงกี้เขานั้นเคยเจอกับกลุ่มไคโดมาแล้วแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยแฟรงกี้นั้นกลับไม่พูดอะไรเลยสักนิด เพราะว่าถ้าเกิดควีนนั้นคือพ่อของแฟรงกี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะน่าแปลกนะว่าทำไมในภาควาโนะแฟรงกี้นี่ถึงไม่มีปฏิกิริยา และก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยสักนิด แต่ว่าที่มันมีประเด็นขึ้นมานั่นคือวิบเบิลการ์ดล่าสุดที่มีข้อมูลหลุดออกมานั่นคือสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีนะควีนเขานั้นอยู่กลุ่มแมสกับพวกจาวิสโมกซีเซอร์คาวสตูซี่และก็เวก้าพังซึ่งในตอนนั้นคือช่วงเวลาเมื่อ สามสิบเก้า ปีก่อน และช่วงเวลาเมื่อ สามสิบหก ปีก่อนเนี่ยแฟรงกี้เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมา และ ยี่สิบเก้า ปีก่อนควีนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกับหน่วยแมสและหลังจากนั้น ยี่สิบหก ปีก่อนก็จะมีเรื่องราวที่รัฐบาลโลกเนี่ยไล่ล่าหน่วยแมสอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่แฟรงกี้เขานั้นถูกทิ้งโดยโจรสลัดซึ่งในตอนนั้นแฟรงกี้นั้นมีอายุเพียงแค่สิบขวบเท่านั้น และถ้าเกิดว่าดูจากเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าแฟรงกี้และควีนพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวข้องกันใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมีข้อมูลที่หลุดมานะว่าในช่วงนั้นควีนเนี่ยเขานั้นได้ทิ้งลูกของตัวเองไว้ ซึ่งลูกของควีนก็ดันบังเอิญมีอายุสิบขวบ ซึ่งเป็นอายุที่เหมือนกับแฟรงกี้ และแถมในช่วงเวลาที่ควีนนั้นทิ้งลูกเนี่ยมันก็ดันเป็นช่วงเวลาเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อน ซึ่งมันคือช่วงเวลาที่แฟรงกี้นั้นถูกทิ้งเหมือนกัน มันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าเรื่องราวสองเรื่องนี้เนี่ยมันจะดูบังเอิญแล้วก็ดูเหมือนกันเกินไปหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าความบังเอิญในเรื่องวันพีชเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะไม่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นก็เลยมีการสงสัยกันขึ้นมานะว่าลูกของควีนที่มีอายุสิบขวบเขานั้นจะคือแฟรงกี้ที่ถูกทิ้งไปหรือไม่ และเมื่อมีข้อสงสัยนี้ขึ้นมาก็เลยมีการไปขุดเรื่องราวในอดีต จนทำให้เราได้เห็นนะว่าในสมัยอดีต เรือที่แฟรงกี้นั้นถูกทิ้ง มันคือเรือที่มีวิทยาการที่มันแปลกประหลาด ซึ่งมันดูล้ำหน้าและก็มีรูปทรงที่แปลกประหลาดใช่ไหมฮะ และหลังจากที่กลุ่มแมสได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ย เราก็จะได้เห็นนะว่าเรือของกลุ่มแมสมันมีความแปลกประหลาด และถ้าเกิดว่าเราเทียบกับเรือของแฟรงกี้ดูแล้วเรือสองลำนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปทรงเรือ ตำแหน่งปืนที่อยู่ด้านล่างที่เรียงกันเต็มไปหมด ความสูงของเรือและก็ลักษณะเรือ ที่ดูมีวิทยาการที่มันแปลกประหลาด มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันดูลงล็อกกันนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นก็จะมีการเปรียบเทียบว่าแฟรงกี้กับควีนมีเรื่องราวที่เหมือนกันนั่นคือพวกเขาชอบดนตรีแล้วก็การเต้นเปิดตัวเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะได้เห็นว่าควีนเนี่ยเขานั้นมีการเต้นและก็ท่าโพสเปิดตัวใช่ไหมฮะ ส่วนทางด้านแฟรงกี้เนี่ยก็จะมีการเต้นและก็ท่าซูเปอร์ซึ่งมันคือท่าประจำของเขาและแถมยังมีการเปรียบเทียบด้วยนะควีนเนี่ยเขานั้นมีความสามารถผลปีศาจที่เป็นแบคคิโอซอรัสซึ่งมันคือไดโนเสาร์คอยาวส่วนแฟรงกี้เนี่ยก็จะมีรถถังที่เป็นรูปทรงเหมือนกับแบคคิโอซอรัสเหมือนกัน และยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือหน้าปกวันพีชมันก็จะมีหน้าปกที่เราได้เห็นนะว่าในอดีตแฟรงกี้เนี่ยเคยทำท่าโพสที่มันเหมือนกับหน้าปกที่ควีนเนี่ยได้ทำท่าโพสเบ่งกล้ามเหมือนกันซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันแล้วก็จะได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีความเหมือนกันแล้วก็มี Easter egg หลายอย่างใช่ไหมฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้นั้นเป็นจริงนั่นก็หมายความว่ามันเนี่ยคือการบอกใบ้ที่เกือบเฉลยเลยนะว่าควีนเขานั้นคือพ่อของแฟรงกี้ที่อยู่ในหน่วยแมสแต่ว่าในตอนนั้นหน่วยแมสเนี่ยเป็นกลุ่มที่รัฐบาลโลกนั้นต้องการตัวพวกเขานั้นก็เลยกลายเป็นเหมือนกับโจรสลัดและในท้ายที่สุดพวกเขานั้นก็ต้องแยกทางกันและในตอนนั้นควีนก็ได้ทิ้งลูกวัยสิบขวบของเขาไปใช่ไหมฮะมันก็เลยไม่แน่นะว่าในตอนนั้นมันอาจจะเป็นแฟรงกี้แห่งกลุ่มหมวกฟางก็เป็นได้ และประเด็นที่มีโอกาสเป็นไปได้ในตอนนั้นเนี่ยนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ของแฟรงกี้ไม่อยากให้แฟรงกี้นั้นตกอยู่ในอันตรายเธอนั้นก็เลยทิ้งแฟรงกี้เอาไว้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดแฟรงกี้เขานั้นอยู่กับแม่มาตลอดเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่แฟรงกี้และควีนจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและก็ไม่ได้มีความผูกพันกันเพราะว่าแฟรงกี้น่าจะอยู่กับแม่อย่างเดียวแล้วเขาเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าใครเป็นพ่ออะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกที่เรื่องราวที่วาโนะระหว่างควีนและก็แฟรงกี้มันจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นเลยสักนิดซึ่งมันเหมือนกับว่าพวกเขานั้นไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ และมันก็จะลงล็อกนะว่าทำไมแฟรงกี้เนี่ยถึงได้มีความเกี่ยวข้องวิทยาศาสตร์แล้วก็มีความเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกับเวกาพังเพราะว่าเรื่องราวปมปริศนาของแฟรงกี้มันอาจจะได้มีการเปิดเผยแล้วก็เฉลยผ่านทางเวกาพังก็เป็นได้แต่ว่านี้ก็จะเป็นเพียงแค่ข้อมูลการวิเคราะห์นะฮะจากเรื่องราวบิบโบการล่าสุดที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันว่าพ่อของแฟรงกี้เนี่ยมันจะเป็นควีนที่เป็นโจรสลัดในอดีตหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ